บ้านเก่าที่อยุธยาน่ารักไหม
เออ
ไปดูดิ ไปดูดิ น่ารักนะ
<laughs> ของปั้นเก่าของปั้นเก่า พ่อลองเปิดดูไลฟ์ดิ ได้ยินเสียงชัดปะ
นะครับ
YouTube ไง กำลังทดสอบอยู่ ระบบไม่เคยไลฟ์ ครั้งแรก
โอ้ จะเปิดอะไร ชื่อว่าอะไร
อ้าวละไมไง
ละไม
เออ ยังไม่ได้ถูกแชร์ไปไหนเลย ยังไม่มีคนเข้ามาดูเลยเนี่ย
ละไม เฉยๆอ่ะ
เกษตรละไมไง
อ๋อไม่พูดดิ
เออ มันไลฟ์ได้จริงนะเนี่ย
มีคนเข้ามาไหม
ยังไม่มีคนเข้ามาดูเลย
กำลังเผยแพร่ถ่ายทอดสดอยู่
อ้าวเหรอมันขึ้นยังไงขอดูบ้างดิ
เอาได้ไงอ่ะ
เออ ไหนดูซิ ชัดไหมชัดไหม เออ แบบนี้ แบบนี้น่าไลฟ์ขายของได้ <laughs>
ข้อความยอดนิยมหนึ่งคน คนดูกี่คน
หนึ่งคนก็คือพ่อไง ไหนพ่อลองคอมเมนต์นี้ยังไง คอมเมนต์ยังไง ตรงนี้ปะ ตรงนี้ปะ เออ
จีจีไปได้มองเห็นค่ะ
<laughs> เอ้ยไหนตรงไหนตรงไหน ขอดูหน่อย อ๋อจีจีมาเหรอคะ สวัสดีคุณราม AI ขับ Channel ค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ Channel ค่ะ Official ค่ะคุณ <laughs> เออ เราจะตอบคุณ ได้หรือไม่คะ เรากำลังฝึกการไลฟ์นะคะทุกคน
ไหนลองมานิยายครับ
มันปักหมุดได้อย่างเดียว ก็น่าจะเป็นแบบว่าตอบ อ่านแล้วก็ตอบอะไรประมาณนี้
อ่าใช่ใช่ถูกต้อง
ใช่ไหม
มันมีแอดมินเนี่ย
อันนี้ฟีเจอร์เปิดอยู่ฟีเจอร์อะไรอ่ะ ขอดูหน่อย retouch อ๋อ retouch อ๋อ หน้าตาอย่างนี้ต้อง retouch ด้วยเหรอครับ
เยอะแล้วไง
<laughs> อันนี้ อ๋อ มีสกรีนอะไรให้ด้วยเนี่ย อ๋อ เป็นแบบว่า
โอ้โห
green มา green screen จริง ๆ ด้วย เอาเรากดออกให้คุณ เรากดออกยังไงให้คุณดีล่ะครับ
ไปแพ้เนี่ย
เอามันเผยแพร่อยู่ไม่ใช่เหรอ สดอยู่นี่อ่ะ เอาทำยังไงวะพ่อ
ปิดอะไรเนี่ยครับ
เดี๋ยว ๆ ๆ ต้องฝึกหน่อย ต้องฝึกหน่อย อ้าว ใครกดไลก์ <chuckles> สวัสดีครับเหรอ ทดสอบไลฟ์ค่ะคุณพี่ขา
อ้าว ใครอ่ะ
<chuckles> ไม่รู้เหมือนกัน เด
อ๋อ
ี๋ยว ๆ ๆ รูปจากกล้อง อ๋อ เพิ่มรูปจากกล้อง
<chuckles>
<chuckles> กำลังฝึกไลฟ์ค่ะ ไม่ได้เข้ามาใช้นานอยู่เหมือนกัน ฟังก์ชัน งง ๆ ค่ะ
23คนแล้วปิด
<chuckles>
อ๋อ อ๋อ
ขำ ๆ <chuckles> พอดีลงคลิปไปไม่ค่อยมีคนดูเลยช่วงนี้ ไหนดูซิ เออ
อ๋อ
<chuckles> เพิ่มรูปลงจากกล้อง อา จริง <chuckles> เออ
จะฝึกขายรถ
เออ ใช่ ๆ
อ๋อ
เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ดีกว่า อันนี้ทำไม่ค่อยเป็นแล้ว <laughs> ทำไมภาพเป็นสีเขียว นั่นสิ หนูไปกดสกรีนอะไรก็ไม่รู้อะคุณพี่
จะมาฝึกขายรถแล้ว
<chuckles> เดี๋ยวหนูปิดใหม่ดีกว่า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเปิดการมองเห็นให้นะคะ
เอาไปบอกเดี๋ยวเราจะขายรถ
อา
จะมีการฝึกขายรถ
ใช่ พอดีว่ากำลังจะฝึกขายรถ เป็นรถ Harley นะคะทุกคน ก็เดี๋ยวจะเข้ามาลองไลฟ์เรื่อย ๆ ไลฟ์ใหม่นะคะ
ขอบคุณครับ
อันนี้ทดสอบการเปิดดู ขอบคุณมากค่ะ